นะสวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมนะที่เห็นอยู่ข้างหลังด้านหลังผมนี่คือสวนมะนาวนะครับของพี่ซิมเนาะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ซิมเลยนะครับว่าใช้โสมแดงนะแล้วประทับใจยังไงบ้างนะฉีดไป2 ครั้งแล้วครับสวัสดีครับพี่ซิม
จ้ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพี่ควรจะหันหน้าไปทางไหนสวัสดีครับเราคนไปแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่ติ๊
จ้า
เอาพี่ซิมครับนิด
ครับ
ค่ะ
นึงอันนี้มะนาวนี่ทำไว้ทั้งหมดกี่ต้นแล้วครับเนี่ย
ทำไว้120กว่าต้นจ้ะ
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะ
จ้ะ
ครับแล้วปลูกมานานหรือยัง
ปลูกมา3 เดือนกว่าค่ะ
3 เดือนกว่าแล้วนะโอ้ครับเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับพี่ซิมก่อนนะว่าชื่อจริงนะนามสกุลจริงยังไงบ้างนะครับนะพี่ซิมแนะนำตัวเองนิดนึงชื่อจริงครับ
ชื่ออยู่เย็นเปรมศรีค่ะ
ครับอันนี้อยู่ที่อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอพนัสเนี่ย
ครับจังหวัด
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีเนาะครับนะทีนี้พี่ซิมเองเนี่ยนะใช้
อำเภอเอ้ยเราไม่ใช่อำเภอพนัสเนาะ
อำเภอเกาะจันทร์
อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอเกาะจันทร์
เกาะจันแล้วลืมไป
อ๋อนี่อำเภอเกาะ
เกาะ
เกาะ
จันทร์
จันทร์
จัน
อ๋ออำเภอเกาะจันทร์นะก็เป็นอำเภอแล้ว
จังหวัดชลบุรี
ลืม
เจริญ
จำแต่นั้นก็เคยหรือชอบลืมมากเนี่ยเขียนลืมเรื่อยเลย
ใช่ไหมครับ นะ
โอ้แตกเต็มปากเลยอ่ะ
ทีนี้นะพี่ซิมเองเนี่ยนะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะเพราะพี่ซิมเองเนี่ยนะทานพอลีน่า
แตกเต็มปาก
KD นะของเราด้วยนะครับแล้วก็ใช้โสมแดงฉีดกับมะนาวด้วยนะฉีดไปแล้ว2
จ้ะ
ครั้งนะเดี๋ยวถามความประทับใจพี่ซิมประทับใจยังไงบ้างครับพี่ซิมครับมะนาวนี่กี่เดือนแล้วนะ
3 เดือน
3 เดือนกว่านะครับฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งฉีด2 ครั้ง
2 ครั้ง2 ครั้งเนี่ย กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
7 วันค่ะ
7 วันเนาะครับตั้งแต่ฉีดมา2 ครั้งเนี่ยนะฮะเป็นเวลากี่วันแล้วครับ
16 วันค่ะ
16 วันฉีดมา16 วันนะประมาณครึ่งเดือนนะครับทีนี้เนี่ยที่พี่ซิมใช้เนี่ยนะ เห็นความแตกต่างยังไงบ้าง
แบบว่ามันแตกยอด
ครับ
มากกว่าเดิมจ้ะ
แตกยอดมากกว่าเดิม
แตกยอดดีจ้ะ
อ๋อแตกยอดดีครับแล้วใช้อย่างอื่นด้วยไหมพี่ซิม
อันนี้ก็ได้อ่านเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลยจ้ะ
ไม่ได้ใช้เลย
ตอนแรกใช้อยู่แต่มันไม่ค่อยงามใบเป็นจุดๆจ้ะ
อ๋อ
ก็เลยมาพอใช้โสมแดงแล้วเห็นแตกดีใช้อย่างเดียวเลย
อ๋อ
แตกครบ
คือเมื่อก่อนใช้อย่างอื่นเนาะครับมันใบมันจะเป็นจุดๆใช่ไหม
จ้ะนั่นไง
อ๋อแบบนี้ครับเอากล้องขอดูนิดนึงกล้องครับเนี่ย
เป็นขี้กากอะ
พี่คนบอกว่าเป็นขี้กากนะ
เออใช่
คือลักษณะนี้ใช่ไหมพี่ซิม
จ้ะ
ไอ้ขี้เกียจเป็นแบบไหน
อ๋อ
เป็นขี้กาก
เป็นขี้เกียจนะ
ครับ พอหลังจากใช้แล้วมันดียังไงบ้างพี่ซิมครับแตกยอด
แตกยอดใบ งามค่ะ
ครับใน
ก็หายกาก
ครับยอดมันอยู่ตรงไหนพี่ซิมชี้ดูหน่อยไหม
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ก็นี่ไง
พี่ซิมอธิบายให้
อาจารย์เนี่ย
แตก
มันแตก
ดูหน่อยไหม
ยอดอย่างเงี้ย
ทุกใบเลยเนี่ย
เพื่อพี่น้องเกษตรกรที่ทำมะนา
ตามได้ดูเนี่ย
นี่ค่ะ
วจะได้มั่นใจโสมแดงเราบ้าง
เนี่ยดูมันแตกทั่วไปหมด
จ้ะ เนี่ย
อ๋อ
เลยเนี่ย
ยอดนี้จ้ะ
ทุก ไอ้นี่เลยแตกตามใบเลยเนี่ย
อ๋อนี่ ฉีดไปแค่ 2 ครั้งนะ
จ้ะ
ครับ
มันแตกออกจาก
อืม
ก้านใบเลยนะเนี่ยท่วมเลยเนี่ยแสดงพวกนี้จะโดนสลัดทิ้งหมดไอ้ใบเหลืองๆเนี่ย
ครับ อืมครับ พี่ซิม เท่าที่พี่ประทับใจนอกจากแตกยอดดีแล้วอย่างอื่นเหรอครับที่มองเห็นฉีดไป2
จ้ะ
ครั้งเนี่ยที่แบบเราเห็นแบบมันเปลี่ยนแปลงกับเราเนี่ย
แล้วก็พุ่งโตไวอะค่ะ
ครับ
โตไว
ดูนี่โอ้โหดูนี่
อืม
งาม
โตไวและงามเนาะฉีดไป2 ครั้งครับ
ใบใหญ่
จ้ะ
มะนาวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
มันมีแป้นพิจิตรกับแป้นลำไพอันนี้แป้นลำไพอะ
อ๋อนี่แป้นลำไพอ๋อ2 พันธุ์รวมกันอ๋อแป้นพิจิตรกับแป้นลำไพเนาะ
แต่แป้นลำไพเขาบอกว่ารักษายากอะแต่ก็งามดี
ครับ อ๋อเขาบอกว่าแป้นลำไพรักษายากเนาะแต่ใช้โสมแดงก็งามขึ้นดีเนาะ
จ้ะ
ครับเวลาอัตราการใช้เนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่โสมแดง
30
30 ซีซีต่อน้ำ ประมาณเท่าไหร่
20
20 ลิตรอ๋อเป้สะพายข้างหลัง
จ้ะ 20 ลิตร จ้ะไปข้างหลังเขาฉีดเองอะ
นะครับแล้วใช้คู่กันกับอะมิโนด้วยใช่ไหม
จ้ะ
อ๋ออะมิโนนี่ยังผงนะครับชนิดผงใช้ยังไงบ้างผสม
ก็พี่จิ๊บให้ผสมไอ้เนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
สองช้อนครึ่งแล้วเขย่าแล้วได้4ถังอ่ะหนูก็ได้ทีละถัง
อ๋อ
ฟังผิดอ่ะช้อนครึ่งช้อนครึ่งช้อน
ครับเท่ากับว่า
เออช้อนครึ่งอ่ะ
มูล ช้อน
นะ
แล้วก็เขย่ากับแบนขวดแบน
ผสมน้ำไป
อ๋อผสมน้ำ
ผสมแล้วได้ 4ถัง
ผสมแล้วฉีดได้4ถังแล้วผสมน้ำอีกทีแล้วก็ โสมแดงอัตราส่วนเท่าไหร่นะ
30ค่ะ
30 ซีซีนะครับต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตร
จ้ะ
นะกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
7 วันจ้ะ
ประมาณ7วันฉีดครั้งหนึ่ง
นี่ก็แตกยอด
นะครับ
มันแตกยอดดีแล้วเดี๋ยวนี้พวกนี้มันจะสลัดทิ้งหมดแหละใบเหลืองๆเนี่ย
นะแล้วพี่ซิม นอกจากที่เห็นความแตกต่างอย่างอื่นที่พี่ประทับใจมีไหมครับที่มองเห็น ก่อนใช้กับหลังใช้นะครับ
ก็ประทับใจก่อนใช้ไม่งามนี่ใบก็เป็นจุดอะไรเนี่ยพอหลังใช้ก็ เขียวงามแล้วก็ แตกยอดดี
อย่างนี้พอจะยกโป้ให้ได้ไหม
โตไว ได้ค่ะ
ได้ นะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับสมแดงเยี่ยมไหมพี่ซิมเยี่ยมนะครับนะอย่างนี้นิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ เยี่ยมค่ะ
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคด
รู้จักเราคนนั้นโชคดี
ี
เอ๊ะมะนาวเรางามเนาะ
เอาอีกทีนึงไง
ครับเยี่ยมเลยขอบคุณครับครับพี่ซิมขอบคุณมากพี่ควรสวัสดีครับคุณไพเราะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ